ก็แรกรังรูหนู ผัวบ่อยู่ก็ต้องทำงานเนี่ยพี่น้อง บ่ไปงาน บ่ได้ไปทำงานนอกบ้านแต่ก็ทำงานในบ้านเนี่ยพี่น้อง ที่นี่นะบ่จักฝุ่นมันมาทางใดเนี่ยพี่น้อง หนักหนัก ต้องทำทุกอาทิตย์ แค่อยู่สองตายายได้พี่น้อง ที่นี่ก็จะมีแต่กระดาษทิชชู่เด้พี่น้องบ่มีน้ำล้างก้นเด้ ยายปลาจะบอกอยู่ต่างประเทศนะ พาพี่น้องมาล้างขัดห้องน้ำ ทำงานทั้งวันปุ่นนะพี่น้อง ลองเพลง บ่มีอย่างมากหรอกพี่น้องบ่ค่อยสกปรกดอก อยู่สองตายายเนาะ แจ๋วแจ๋ว แจ๋วจ้าแจ๋วปุ่นนะ เออ ห้องน้ำก็เก่าเก่าแล้วดิพี่น้อง มันนานคักนานโข อยู่ 20 กว่าปีแล้วมั้งเนี่ย แช่เม็ดเอาป้าไปก่อน มาเด้อพี่น้อง ตาบนอยู่ ล้างห้องน้ำก่อน ได้สกปรกอะไรอย่าง บ่ยาย ห้องน้ำนี่ก็นานนานแล้วนี่นานคักนานโข อยู่บ้านก็ไม่ได้ว่าอยู่เฉยๆนะพี่น้อง ออกกำลังกาย นี่แหละขัดโถส้วมห้อง ดูดฝุ่นบ้านห้องเช็ดกระจกห้องไป รีดผ้าห้อง ไม่ได้เป็นเมียนายแบบ สบายสบายเลยจ้ะเป็นเมียฝรั่งก็ทำงานด้วยจ้ะอยู่ต่างประเทศ ใครได้แฟน ว่าทำงานก็ดีไปเนาะ มีผู้รับใช้ก็ดีเนาะ แต่บ่เอาเด้อยายปานะปากลัวเป็นง่อย พ่อแม่สอนทำงานกับทำนะ จริงที่นี่ก็มีแม่บ้านรับจ้างเนี่ย แต่บ่เอาละจ้ะ มักทำเอง กลัวเป็นเปี้ยเป็นง่อยกูนะ <laughs> ทำไปก็จมไปเนาะ นี่ซื้อมาใหม่ได้พี่น้องเนี่ยตัวเนี้ยอยากได้ไอ้อย่างมันเป็นแบบโรแมนติกเป็นโรแมนติกเป็นแบบทะเลทะเลปุ่นน่ะอุ้ย ผู้เฒ่าเนาะ เสียงดังหน่อยเด้อ วางคล่อมครำคลุมครำ ปุ่นน่ะมีเปลือกหงเปลือกหอยปุ่นน่ะพี่น้อง เฮ้อที่นักลุดไปอันนึงปุ่นน่ะยางนะ ที่ปิดฝานะ ใส่คุณตาทำตกใจ ง่ายลุดได้แท้ของใหม่นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วพี่น้องบ่อิหยังมากมาย คืนนี้ทำไปแล้วเด้ดูดฝุ่นไปแล้ว ยังเรียบร้อยหมดอ่ะ เฮ้ยบ่มีหยังมากมายแค่นี้ละพี่น้องเอ้ย งานแม่บ้าน ก็ทำอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ งานนั่นนิดงานนั่นหน่อยในครัวพ่องเนาะ ทำไปนะคะ ห้องน้ำยายปาก็เป็นห้องน้ำแคบๆเด้บ่ได้ใหญ่โตเด้พี่น้อง <laughs> นะ พุ่นน่ะยายปาก็ซื้อไอ้พุ่นน่ะเห็นบ่ มะม่วงพุ่นน่ะเห็นบ่ ซื้อมาจากไทยด้วยนะพี่น้อง เป็นสบู่แต่มีกลิ่นหอมหอมเด้เป็นกลิ่นมังโก้กลิ่น มะม่วงเนาะ แล้วเวลาคุณตาเข้าห้องน้ำนะกินแรงๆก็มีซื้อสเปรย์สีรสส้มมาไว้ฮื้อเนี่ย ที่จริงห้องเนี่ยมันไม่มีอย่างตกแต่งหรอกดิ ยายปามาตกแต่งหมดพี่น้องเดี๋ยวยายปาจะพาชม มันก็บ่มีอย่างมากมายเด้ก็มีตรงนี้เนาะเป็นที่แบบเข้าห้องน้ำ เท่าแล้วเนาะติดไว้ เพื่อมันลุกขึ้นบ่ไหวเป็นตะคงตะคิวเฮียมีที่จับเฮียเนาะแน่นหนาเด้ แล้วก็มีบ่ใช่ไอ้อหย่างเด้เนี่ยที่นี่ก็เป็นเนี่ยเนาะเป็นสแตนเลสสำหรับ ใส่กระดาษทิชชู่นะคะ เกณฑ์มันเนาะ แล้วก็มีตรงเนี้ยนะคะนี่ยายปาซื้อมาตกแต่งเองเด้นี่ ข้างบนนี่น่ะ ยายปามักนี่ ดอกกุหลาบยายปาไปเห็นนะ อุ้ยเนาะยายแมงมุมเนาะ ไปเห็น เขาขาย เพลงโบมันเป็นผ้าเด้พี่น้องเป็นผ้าเด้ไม่ใช่เป็นกระดาษเด้ แต่ว่านี่เขามีพยางหุ้มอยู่เด้ยายปาไม่ได้แกะออกเนาะแล้วก็เป็นนกนะยายปาซื้อมาสองผืนนะมาติดกัน มันเข้าห้องน้ำแล้วเวลานั่งเนาะถ่ายเบานะพี่น้อง นะมีความสุขได้เห็นธรรมชาติเห็นดอกไม้ก็ยังดี <laughs> นี่ไปเก็บไปที่ว่าเขาอะไรอย่างก็ ที่เขาติดไอ้อย่าง ติดไอ้นู่นติดไอ้นี่มายายปาก็เอามา แปะเนี่ยตรงฝาผนังเป็นรูป เนี่ยรูปเทวดาบินแล้วก็ผีเสื้อน้อย แล้วก็นู่นของคุณตาเนี่ยยายปาเห็นวางเฉยๆยายปามาติดเท่านั้น <laughs> เขาบอกยายปาช่างทำเนาะ <laughs> นี่แหละพี่น้อง ชีวิตนะเวลาเราอยู่ต่างแดนเนาะนะคะบางคนก็บอกอยู่ ก็ดีนะบางคนเขาก็อยู่แบบไม่ต้องทำงานเนาะ แต่ยายปานี่ก็ทำเองได้พี่น้อง ในบ้านในช่องนี้น่ะ แบ่งเบาภาระสามีเนาะ เพราะสามีก็ทำงานนอกบ้านเด้ ทำงานนู่นทำงานนี่อย่างของเขานะ ไปทำงานนอกบ้าน เราอยู่บ้านเราก็เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนอยู่ในบ้านนี่แหละ อย่าเอาความสุขสบาย จนเคยตัวเนาะไอ้นู่นนี่ไอ้นี่หน่อยก็ยังดีแหละพี่น้อง ข้างบนก็มี ที่อะไรก็ดูดฝุ่นไอ้ดูดกินเนาะดูดกินปุ่นนะโอ๊ยพูดบ่ถูกเด้ปนอกคักแท้เนาะยายปานี่ มุมนี่ต้องคอยเช็ดดิพี่น้องขี้ฝุ่นนะ เนี่ยมันเป็นในกระเบื้องแค่ครึ่งเดียวดิ เช็ดไป ห้องแคบๆเนาะ บ่มีอหย่างมากมาย อยู่สองตายาย บ่ได้ซีเรียสขยันก็ทำขี้เกียจก็นั่ง นะ ว่ารวยบ่บ่รวยหรอกจ้ะ <laughs> ขออยู่ได้อยู่ดีนี่แหละเนาะนะพี่น้องคุณนะขอนั่งหน่อยเด้อ นั่งคุยกันเนาะพี่น้อง นั่งคุยในห้องน้ำบรรยากาศบ่มีกลิ่นเด้พี่น้องถ้ามีกลิ่นยายปาก็ใช้เครื่องดูดนะ พุ่นนะใส่ถุงมือดีๆเด้พี่น้อง เอาไว้ทำความสะอาดนี่แหละพี่น้องเวลา เล็บมือยายปายาวนะ เวลาแบบ ไปจับนู่นจับนี่เล็บหักนะ หักแล้วก็คมเสียเนาะนะเนี่ยชีวิต ประจำวันของยายปานะ เช็ดถูแม่บ้านเนาะนะเอาคลิปนี้ก็มันเมามอยกันในห้องน้ำเลยพี่น้องเอาคลิปนี้ก็สวัสดีนะจ้าอุ้ยนะมือนะสวัสดีจ้า